โอเค เดี๋ยวพูดเบาเอา เออยังไงวะเนี่ย อ่ะ เอาเงียบครับเงียบ เราเรียนกันนี่ครั้งแรกแล้วป่ะตั้งแต่เปิดโควิดมา ใช่ป่ะ โอเค คนที่ไม่ได้เข้าออนไลน์นะครับ คนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มในเฟซก็จะเห็นว่า แป๊บหนึ่งนะ งงในงง คนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มในเฟซนะครับ ก็จะ ไม่เห็น อันนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหม มีใครทำงานครบทุกงานแล้วมีไหมครับ ฟ้าใสครบแล้วชะอมครบแล้วมีใครครบอีกเปล่า บางงาน อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ
ครูอย่าดู อย่าดูคลิปหนูนะ มันเขิน
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งคุย จะบอกว่าตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับอัดอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายในเฟซถ่ายลง YouTube ถ่ายในเฟซแล้วมันเด้งไม่รู้เป็นไร แล้วเดี๋ยวอัพลงจาก YouTube มาใส่ในนี้ทีหลัง นะครับเพื่อเป็นการบันทึกให้เพื่อนเขาเห็นว่า เราเรียนอะไรไปบ้างเผื่อใครไม่ได้มาที่โรงเรียนจะได้เก็บไว้นะครับ ทีนี้มาดูงานแรกก่อนงานแรกอยู่ไหนวะเนี่ย งานแรกอยู่นี่นะครับ
ทำแล้ว
คือการเขียน โน้ตบนบรรทัด5เส้นนะครับซึ่งตอนป.5 เราฝึกในเรื่องของการเขียนบนกุญแจซอนไปแล้ว นะครับวันนี้ก็ต้องการให้นักเรียนมาเขียนโน้ตทั้งกุญแจซอนและกุญแจฟานะครับด้านบนคือ กุญแจซอนนะครับด้านบนคือกุญแจ นี่คืองานแรกนะครับกุญแจฟา เสียงของกุญแจซอนกับกุญแจฟาเหมือนกันไหมตอบเลยว่าไม่เหมือนโอ้ย แป๊บนึงนะ งงในงง งานแรกประมาณนี้นะครับ นี่คืองานแรก อ๋อย้อนสิพ่อ เอาย้อนหน่อย มาแล้ว ต่อมานี่คืองานที่สอง เด้งสิพ่อ มันช้าเหลือเกินแป๊บนึงนะ ย้อนไปไกลเลยทีนี้ อ๋อเน็ตช้าเหลือเกินเน็ตฉัน อันนี้งานที่3นะครับถ่ายคลิปทำโดเรมี นะมาดูงานที่2ก่อน งานที่2คือ งานที่2คือ ไอ การเขียนโน้ตบนกุญแจฟานะครับ ลองเดาดูตัวนี้จะเป็นโน้ต
นะประมาณนี้สุดท้ายต่อมางานที่3นะครับเดี๋ยววันนี้ขอ3งานแล้วกรอกคะแนนให้นะครับ อ้าวนี่ทำอย่างนี้โดเรมี เปิดเสียงไหม
เชื่อฟ้าใส
โด ที ลา
อยู่บนๆน่ะเดี๋ยวค่อยหา
ซอล ฟา มีเรโด
นี่งานที่3นะครับงานที่3เป็นแบบนี้ อันนี้งานที่2นะครับเป็นอันนี้นะเขียนโน้ตบนกุญแจฟาอันนี้งานที่1คือ เขียนโน้ตบนกุญแจซอลและกุญแจฟาแต่เขียนไม่ต้องหลายตัว นะครับประมาณนี้ มีงานประมาณนี้ส่วนงานสัปดาห์ใหม่จะเป็นเล่นดนตรีนะครับก็คือคีย์บอร์ดที่ตั้งให้อยู่ตรงนี้ นะครับ เล่นดนตรีกับคีย์บอร์ดที่ตั้งให้ตรงนั้นนะครับ โอเคโอ้ยปวดหัวไหล่ หลายจอเกินงง แป๊บหนึ่งนะ งงในงง ปิดไปเลยแล้วกัน เพิ่มมันใหม่ Display Capture Window Capture โอเค เดี๋ยวก่อนทวนงานเก่าเดี๋ยวเอางานใหม่ก่อนนะครับ จะให้ดูว่าตอนนี้เราถ่ายไปด้วยนะ ครูอัดวิดีโอลง YouTube ไปด้วยนะครับก็จะเห็นหน้าประมาณนี้ เห็นทุกคน
ไม่เห็นหนูอ่ะ
นะครับ มันดีเลย์หน่อยแหละ
เห็นละ
ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเล่นทำยังไงปกตินะครับ ให้เล่นก็คือนิ้วโป้งจะอยู่ที่ตัว C นะครับหรือดอเด็กโดแต่เพลงนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ที่ตัว E เขียนดอรอมอฟอให้ด้วยดีกว่า ตามโน้ตที่เห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนจะทำงานเก่าเดี๋ยวทำงานใหม่ก่อน นะครับเดี๋ยวทำงานใหม่กันก่อน มาลองดูนะ ทีนี้เวลาวางมือนะครับมันจะวางดูยกมือขวาขึ้นมา ปกติกระดิกนิ้วโป้งจะให้ร้องโดรอบนี้กระดิกนิ้วโป้งให้ร้องมี ทีนี้ ปุ่มตรงกลางเราจะเว้นฝาไว้ปกติโดเรมีฟาซอนมีกับฟาจะติดกันแต่นิ้วชี้ไม่ให้วางฟานิ้วชี้ให้วางซอนกระดิกนิ้วชี้ร้องซอน ซอน กระดิกนิ้วกลางร้องลา กระดิกนิ้วนางร้องที กระดิกนิ้วก้อยร้องโด เอาใหม่นะป.6 แล้วเพลงต้องยากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับนิ้วโป้งร้องมี นิ้วชี้ร้องเลโทษนิ้วชี้ร้องซอน นิ้วกลางร้องลา นิ้วนางร้องที นิ้วก้อยร้องโด ทีนี้มาดูทีละตัวเขาบอกลาลาให้กดนิ้วกลางลา นิ้วชี้กดซอน นิ้วโป้งกดมี นิ้วกลางกดลา ลาซอนมีลาได้แล้วเท่านี้ก่อน ทีนี้ลาค้างไว้มันเห็นไหมลามันจะค้างไว้นิดนึงแป๊บนึงนะ ลามันจะค้างไว้ตรงเนี้ยลาค้างไว้แล้วค่อยซอนมีลา ก็จะเป็นดูกลางโป่งฉีกลาง กดตามกลางโป่งฉีกลาง ได้ไหมลาซอนมีลา ฮะ ซอนนิ้วชี้ไง ลาโทษขยับผิดถูกของเองละ ลาซอนมีลาโทษกลางชีโป่งกลาง อีกทีขออภัยมิน่าทำไมเองไม่ตอบสนองกลางชีโป่งกลาง กลางชีโป่งกลาง ทำได้ยังเล่นได้ยัง เอาใหม่นะ กลางชีโป่งกลาง ทีนี้ไม่พูดกลางชีโป่งกลางแล้วเอาตามนู้นเลยลาซอนมีลา ทีนี้ซอนซอนโดลา ชีก้อยกลาง เอาแต่แรก ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนโดลาก็คือชี้ก้อยกลางนะทีนี้อันสุดท้ายเหมือนเดิมเลยเหมือนอันที่สองซอนมีลาก็ ซอน มีลา ดูชุดที่สอง ชุดนี้ซอนมีลากับชุดสุดท้ายเหมือนกันเลยซอนมีลาเหมือนกันเลย เล่นสองรอบนะครับ เริ่มใหม่ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีเอ้ยโทษซอนมีลาเอ้ยงงเว้ย ซอนมีลา เอาใหม่นะลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา เล่นสองรอบอีกรอบหนึ่งลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา จังซันแหละ จังซันมันต้องถอน งงเลย อ้าว บันบอนกดผิดมานี้ ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาแฮแฮแฮ นะครับทีนี้ เวลามาวางมือ ก็จะเป็น นิ้วโป้งอยู่ที่มอม้า นิ้วชี้อยู่ที่ซอโซ่นิ้วกลางอยู่ที่ลอลิงนิ้วนางอยู่ที่ทอทหารนิ้วก้อยอยู่ที่โดสูง เห็นไหมเว้นปุ่มนิ้วชี้ปุ่มหนึ่ง
เห็นค่ะ
เห็นได้ไงวะ
เห็นค่ะ
ฟอฟันมันอยู่ข้างบน
ใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็น
เว้นหนึ่งปุ่มแล้วก็ลองเล่นตามลาซอนมีลาซอนเอ้ยโทษลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาอีกรอบหนึ่ง ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ให้เวลามาซ้อมคนละแป๊บหนึ่งใครอยากซ้อมเชิญ
นี่
อย่าเพิ่ง
โอ้
ลา
โอ้ขนาดนี้ นี่ นี่
ขอบคุณมากครับ
ลาซอนมีลา
มัธยมเขาเรียนตีกลองไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแล้วกันอาทิตย์นี้ติดสอนอนุบาล
ต่อแถว
เล่นวงดุริยางค์
ต่อแถว
อนุบาลเล่นดุริยางค์
ส่วนดูมีทำไมอย่าเพิ่งแข็ง
ลา เว้นตัวฟาไว้นะ
ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
เอ้ยอย่าเพิ่งสิ ดูละ
นายจะไปต่อแถวไหมเพื่อน
ไม่
ไปต่อ
โอ้ คนโคตรเยอะเลย
เชิญคนใหม่
เพราะว่าเขาดูพวกนี้เล่นดีกว่า
โอ้ยน่า
โอ้ย
นี่เขาจำได้ ลาซอนมีลา
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยว โอ้
ลาโอ้ยอย่าเอาดิ
อย่าเด
ซอนมี
มี ซอนมีโดลาซอน
โอ้ย
ซอนมีลา ซอนมีลาใช่ไหม
ไม่ เสียงมันดังกว่ามัธยมครับ
ใช่
ลา
ลาซอนมีลา
รู้ด้วยเหรอเนี่ย
ลาเอ้ยลาอยู่นี่
กูก็รู้ตั้ง
กูบอกเว้นนิ้วนี้ไว้ไม่ใช่เหรอ้
โอ คุณโน
กูบอกเว้นเอานิ้วนี้ออกเอาเร็วๆ
คุณจะทำยังไงคุณจะทำยังไง
ลานิ้วกลางก่อนเอาวางนิ้วให้ถูกนิ้วโป้งมอม้านิ้วชี้ซอโซ่
คุณไม่ได้ใช้นิ้วซ้ายเหรอ
ถ้ ฟอฟันไปนะ
ครูมันต้องใช้มือซ้ายเหรอครู
ใช้มือขวา
เอ้ย
เอาเล่นดีก็ลานิ้วกลาง
เล็ดเล็ดเล็ด
ซอน
เฮ้ย
ซอนโดลา
สันโดลา
เนี่ยครูมันจะกระตุกพร้อมกันน่ะ
ซอนมีลา
ไอเนี่ยไอตรง
ซอน
เนี่ยไอตรงส่วนนิ้วกลางอะนิ้วชี้มันจะมาด้วย
ซอนโดลา ซอนมีลา
อะไรอะไรอะไร
ซอน
ซอนหมีลา
ซอนมีลา ซอนมีลา
เล่นมือขวา
ซอน
ซอนโดลา
อะไรนี่อะไรนี่
มันจดไว้ด้านซ้ายแต่มันต้องทำด้านขวา
น่าสิจะผิดข้าง ซอน
ก็แกถนัดข้างขวาแล้วแกเขียนข้างซ้ายไม่ได้แกก็เลยเอามาเขียนข้างซ้ายแทนที่จะใช้ข้างขวานั่นแหละ
มีลา อ๋อนี่ไงแล้วก็ดูไงซอนมีลา
ใช่ไง เออ
ไป
อ้าวเล่นได้แล้วก็ให้เพื่อนซ้อมบ้าง
ใช่ไง
ลาซอนหมีลา
แล้วขอก่อนขอก่อน
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
อย่างเงี้ย เออ ซอน ซอน
ลาซอนหมีลา
ลาเอ้ย อยากใช้มือเดียว
ลาซอนหมีลา
ลาซอนมีลาเอ้ย ลาซอนมีลา
ซอนโดลา
อ่ะ
ซอนหมี
สำหรับงาน
แล้วก็ลาซอนหมีลา ลาซอนหมีลา
สำหรับงานเก่าๆนะครับก็จะเป็น รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยอย่าตีพี่มัธยมเรียนอยู่ อย่าตี
โอ้ยโหลดนานแล้วกัน มันหมุนสุดแล้วเหรอ หมุนเสียงสุดยัง ได้แค่นั้นแหละ กดแรงมันก็จะเสียงดังกดเบา สำหรับคนที่อยู่ ดูทีหลังก็จะมีงานเก่านี่สัปดาห์ที่1นะครับทำด้วยนะ อันนี้สัปดาห์ที่2แล้วก็นี่งานสัปดาห์ที่3นะครับ ประมาณนี้ ตัดภาพมาปกติ ใช้มือขวาใช้มือขวา อ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะจ๊ะโอเคบาย
คุณครูลง YouTube เหรอ
ใช่ลง YouTube
ช่องครูชื่อช่องอะไรอ่ะครูใหม่สอนเก่ง